สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเองจิ๊บจิ๊บโฮมครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บมีเมนูจากปลาแซลมอนนะคะ ที่ทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็คือปลาแซลมอนทอดน้ำปลานะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากและอร่อยมากจริงๆค่ะ และมีสูตรน้ำยำมะม่วงแซ่บๆอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เนื้อปลาแซลมอนนะคะ ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ของจิ๊บเป็นส่วนหางค่ะ หนึ่งชิ้นใหญ่เลยค่ะ ปลาแซลมอนนี่จะมีขายที่โลตัสนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เฉพาะด้านที่เป็นเนื้อ ด้านที่เป็นหนังจิ๊บจะไม่ใส่ค่ะ แล้วเกลี่ยแป้งให้ทั่วปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าแป้งส่วนเกินออกนะคะ ทีนี้เราจะนำไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆอยากจะใส่น้ำมันแบบเยอะๆแล้วทอดให้ท่วมปลาแซลมอนก็ได้นะคะ แบบนั้นทอดออกมาสีจะเหลืองสวยเสมอกันนะคะ แต่จิ๊บอะจะทอดครั้งเดียวแล้วก็น้ำมันก็ทิ้งนะคะ ใส่เยอะก็เสียดายเนาะ เปลืองน้ำมันด้วยราคาแพงด้วยนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเนาะ ก็เอาปลาแซลมอนนะคะ ลงไปค่ะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ หนังปลาแซลมอนจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ แต่ของจิ๊บเป็นกระทะเทฟลอนเนาะ จิ๊บพูดเผื่อไว้เผื่อใครที่ไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนนะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนหนังเขาจะติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ก็ทอดไปจนเหลือง ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยค่ะ พอเหลืองทั้งสองด้านเสร็จแล้วเนาะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำน้ำยำมะม่วงกันค่ะ น้ำยำเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แค่ทอดปลาแซลมอนราดน้ำปลาก็อร่อยแล้ว แต่จิ๊บชอบใส่น้ำต้มสุกหนึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อน ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายดีค่ะ หอมแดงสองหัวนะคะ นำมาซอยบางๆค่ะ พริกสดสามเม็ดนะคะ นำมาหั่นเลยค่ะ ทีนี้ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วใส่หอมแดงกับพริกที่เราหั่นเอาไว้เนาะ อ่า พอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราจะใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนนะคะ จิ๊บมีมะนาวแบบลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย บีบลงไปนะคะหนึ่งช้อน หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวๆหน่อยก็เพิ่มได้นะ คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ มะม่วงเปรี้ยวดิบนะคะ จิ๊บก็จะขูดๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จิ๊บจะโรยด้วยถั่วคั่วหนึ่งช้อน อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยำมะม่วงดิบนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสน้ำปลาราดปลาแซลมอนกันนะคะ กระทะเดิมค่ะ ตักน้ำมันออกนะ ใส่น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะพอใส่ลงไปเสร็จแล้ว ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน จิ๊บยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ความร้อนเป็นความร้อนจากที่เราทอดปลาเนาะ เพราะว่าจิ๊บเพิ่งตักน้ำมันออกเขาเลยยังร้อนอยู่ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งช้อน นี่ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะ เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายดี เคี่ยวให้พอเดือดก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น้ำปลาที่เราจะไปราดปลาแซลมอนนะคะ นี่ ทีนี้ก็นำไปราดปลาแซลมอนได้เลยนะคะ นี่ราดลงไปเลย จริงๆทำแค่นี้ก็อร่อยเลยนะคะ น้ำซอสนะคะ จะราดหมดหรือไม่หมดก็ได้นะคะ รสชาติก็จะออกหวานๆ เค็มๆนะคะ แต่จิ๊บกินกับน้ำยำมะม่วงก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลยอร่อยด้วยนะคะ ได้กับข้าวหนึ่งอย่างแบบใช้เวลาทำแป๊บเดียวจริงๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ